สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนะคะ วันนี้จะนำน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามนะคะ มานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอค่ะ ซึ่งภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยพวกน้องๆได้เรียนในส่วนของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะคะ ไอ เอส หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวที่เขาสนใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาสนใจผลิตภัณฑ์อะไรแล้วให้ทุกคนแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายหิรัญมังคุด ม สามทับสิบสาม เลขที่แปด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสวีวรรณวงศ์เลขที่ยี่สิบมสามทับสิบสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอัครพร ม่วงปี เลขที่ยี่สิบหกค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกชกร ตันติจรูญโรจน์ เลขที่สิบหกค่ะ
ชื่อเด็กหญิงเอเชีย ธนเจริญ เลขที่สิบห้าค่ะ ชื่อเด็กหญิงนีรนุช เมฆหมอก เลขที่สิบแปดค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสิ่งที่หนูนำมาเสนอวันนี้คืออะไรคะสิ่งที่หนูศึกษาค้นคว้าค่ะ
การเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์สบู่มะเขือเทศค่ะ
การเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์สบู่มะเขือเทศนะคะ ทีนี้ในส่วนของอ่าการการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์สบู่มะเขือเทศนะคะครูอยากทราบว่าในส่วนของบทที่หนึ่งนะคะที่มาและความสำคัญนะคะทำไมถึงได้เลือกตัวนี้มาค่ะ
ในปัจจุบันมีเชื้อโรคและแบคทีเรียที่เป็นปัญหาที่จัดการได้ยาก เราจึงคิดค้นที่คิดค้นคิดค้นที่จะนำสบู่ที่ทำจากออร์แกนิกหรือว่าธรรมชาติมาทำเป็นสบู่ครับ เช่นมะเขือเทศ
ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าในส่วนของวัตถุประสงค์ค่ะมีอะไรบ้างคะลูก
วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำสบู่มะเขือเทศ เพื่อนำสบู่ที่เราทำมาล้างมือกำจัดเชื้อโรคครับ
ค่ะในนี้นะคะแล้วในเรามีการหารายได้ระหว่างเรียนด้วยหรือเปล่าคะในวัตถุประสงค์ของเรา
มีครับ
นะคะมีเป้าหมายอะไรคะลูกในรายได้ของเราในอนาคตเรามีเป้าหมายได้วางไว้ไหม
มีผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ล้างมือเป็นของตัวเองครับ
อ่าฮะเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการนั่นเองใช่ไหมคะลูกอ่าโอเคทีนี้นะคะในส่วนของขอบเขตด้านการศึกษามีขอบเขตอะไรบ้าง
ใช่ มีและ
สถานที่
มีที่บ้านของเพื่อนๆในกลุ่มครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำใช้เวลาประมาณสามเดือนครับ
อ่าฮะโอเคทีนี้ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ค่ะ
มีรายได้เป็นของตัวเอง ได้รู้จักการศึกษาของการทำสบู่ทำจากธรรมชาติครับ แล้วก็แค่นี้ครับ
อ่าโอเคนะคะทีนี้ในส่วนของบทที่สองเอกเอกสารอ้างอิงและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเป็นยังไงคะลูก
ค่ะ โดยเอกสารอ้างอิงแล้วก็ผลการวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเอกสารอ้างอิงของพวกหนูก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสบู่ เรื่องกลีเซอรีน แล้วก็เรื่องมะเขือเทศค่ะ ก็จะพูดถึงเรื่องคุณสมบัติต่างๆค่ะ
อืม
แล้วก็พวกงานวิจัยที่พวกหนูได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในการทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาก็จะเป็นของจะเป็นสบู่ผักผิวใสของโรงเรียนภัทรบพิตรในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ห้าปีใช่ไหมคะไม่เกินสิบปีก็ยังเป็นงานวิจัยที่ยังใหม่อยู่ใช่ไหมคะแล้วมีงานวิจัยประมาณกี่คนคะ เมื่อกี้นี้มีหนึ่งโรงเรียนแล้ว แล้วที่ไหนอีกมีไหมคะ
แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการทำสบู่อ่าที่มาจาก
เรียนกาญจนาภิเษก
ผักก็ของโรงเรียนกาญจนาภิเษกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
กาญจนาภิเษกมีหลายที่เป็นจังหวัดไหนคะลูก
ของ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าก็เป็นบ้านใกล้เคียงของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นบทที่อ่าบทที่สามนะคะ วิธีการดำเนินงานค่ะ
เอ่อการทดลองสบู่มะเขือเทศมีวัตถุวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการทำสบู่จากมะเขือเทศนะคะ
ที่ดำเนินงานนะคะ มีอะไรบ้างคะส่วนผสมส่วนประกอบ
วิธี มีกลีเซอรีนมีมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศแล้วก็หัวเชื้อน้ำหอม น้ำสะอาดน้ำผึ้งหม้อเตาแก๊สแล้วก็เอ่อทัพพี
อ่ะแล้ววิธีทำหนูทำยังไงหนูผสมกันยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
นำกลีเซอรีนไปละลายนะคะกับหม้อแล้วก็ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำมะเขือเทศอันนี้เป็นสูตรธรรมดาจะใส่น้ำมะเขือเทศนะคะไม่ได้ใส่น้ำมะเขือมะเขือเทศสดแล้วก็ใส่หัวเชื้อน้ำหอมลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะใส่น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความนุ่นุ่มเวลาล้างมือแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเราได้ทำแบบสอบถามให้กับเพื่อนๆหรือว่ายังไงบ้างคะแบบสอบถามได้ทำหรือเปล่าคะ
ได้ทำค่ะ
เธอรู้ไหมว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยมันสะท้อนถึงการทำงานวิจัยของพวกเรา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนตอบแบบสอบถามมาในรูปแบบไหนเนี่ยคือเราก็จะยึดอันนั้นเป็นผลที่สัมฤทธิ์ที่สุดใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ บทที่สี่ค่ะผลการศึกษาเป็นยังไงบ้างคะลูก
ผลการศึกษานะคะ เราได้ทำแบบทดสอบใน โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามค่ะ โดยเราใช้